สวัสดีครับ ผมจะมาพากย์มังงะเรื่อง ฉันกลายเป็นคนโง่ เมื่อพูดถึงลูกสาวของฉัน ก่อนที่จะไปรับชม ผมต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลเซียนวายร้ายมาแปลด้วยนะครับ ที่ให้อนุญาตให้เรานำมังงะมาพากย์ลงในช่องนะครับ ถ้าใครหากชอบฝากไปกดไลค์กดติดตามทางเพจผู้แปลด้วยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ไปพากย์กันเลยดีกว่า บาย นี่คือลุงของผม คิมดงซอง ตอนนี้ผมอยู่ที่งานศพของเขา ตรงๆเลยนะ ผมเกลียดการมาที่นี่สุดๆ ทำไมน่ะเหรอ มันมีเหตุผลอยู่สองข้อล่ะ ข้อแรก ลุงผู้ที่ตอนนี้กำลังนอนแน่นิ่งอยู่ในหลุมศพนี้ ผมไม่ได้สนิทกับเขาเลยสักนิด แถมผมยังรู้สึกแย่เวลาอยู่กับเขาอีกด้วย แกมองอะไรของแกอยู่วะฮะ แกนี่มันน่าหงุดหงิดชะมัด ฮึ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในโลกที่มืดมนนี่น่ะเหรอ ลุงชอบดื่มเหล้าแถมยังปากเสียอีกต่างหาก นั่นแหละ คือภาพพจน์ของลุงละ และความจริงท้ายที่สุดที่ทำให้ผมไม่อยากมาที่งานศพนี้คือ ก็คือ ปีนี้ผมอายุ ยี่สิบห้า ปีเต็ม ไร้งานประจำเป็นเพียงเด็กพาร์ทไทม์ แถมยังจนอีกต่างหาก เถอะน่า สิ่งที่ไม่ดีตอนนี้ก็คือ ไม่มีญาติคนไหนที่จะมาสนใจเราเลยสักคน ย้อนกลับไปในวันที่พ่อของผมเสียชีวิตหลังจากที่ผมเจอเหล่าญาติๆ ตอนตอนนั้นพวกเขาก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ว่าผมนั้นกลายเป็นเด็กกำพร้าไปแล้ว แน่นอนว่าผมก็ไม่ได้อยากจะบ่นเรื่องนั้นในเวลาแบบนี้เท่าไหร่ ตอนที่พ่อมันตายมันก็ตัวคนเดียวแบบนี้เหมือนกันแต่มันก็เติบโตขึ้นมาอย่างดีเลยนี่ ก็ลุงของมันเอาแต่ดื่มเหล้าอย่างกับน้ำเปล่าทุกวันแบบนั้นนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงกลายมาเป็นแบบนี้อะนะ ช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้าซะจริงเลย ตั้งแต่วันที่พ่อจากไปจนถึงตอนนี้ผมก็เป็นผู้ใหญ่แล้วล่ะ ฉันละสงสัยจริงๆเลยว่าเด็กคนนั้นจะตกใจมากแค่ไหน เอ๊ะ เด็กนั่นชื่ออะไรแล้วนะ ลูกสาวดงซองนั่นน่ะ จู่ๆก็จำไม่ได้เลยแฮะ ฉันว่าชื่อเด็กนั่นมันคล้ายๆ สีอ่อนๆหรืออะไรทำนองนั้นล่ะมั้ง อ๋อ ยอนดูไงล่ะ ไม่ใช่ว่าชื่อซอยอนดูเหรอ ใช่ๆ เด็กคนนั้นคือคนที่เจอศพของดงซองที่อยู่บนโต๊ะใช่ไหม เด็กคนนั้นช่างน่าสงสัยจริงๆเลยเนาะ งั้นลุงก็มีลูกสาวอยู่สินะ เฮ้ ยุนโฮบอกว่าเด็กนั่นยังไม่รู้ว่าพ่อของตัวเองตายไปแล้วน่ะนะ จริงดิ งั้นทุกคนที่นี่รู้ได้ไงว่าดงซองตายแล้ว ก็นะ เรื่องมันยาว อืม เด็กคนนั้นอายุเท่าไหร่เหรอครับ ทำไมทุกคนถึงจ้องมาที่เราขนาดนั้นล่ะ คือว่าเด็กคนนั้นคงอายุห้าขวบละมั้ง แล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนั้นล่ะครับ ไอ้ความเงียบที่น่าอึดอัดแบบนี้เหมือนเดิมเลยสินะ นี่คงหมายถึงว่า ไม่มีใครได้ยินกับการปรากฏตัวของเด็กคนนั้นเลยสินะ ก็เหมือนกับเราเมื่อหกปีที่แล้ว คิดว่าไงล่ะ จูวอน อยากจะพาเด็กนั่นไปอยู่กับนายไหมล่ะ ห๊ะ คิดว่ามันได้ไหมล่ะไอ้แก่ คิดถึงอายุของจูวอนก่อนสิ ไม่หรอก ที่ฉันหมายถึงก็คือ ฉันก็แค่เสนอขึ้นมาน่ะ แกอายุยี่สิบห้าแล้วไม่ใช่เหรอ โดยทั่วไปนั้นก็เป็นผู้ใหญ่แล้วน่า แล้วก็ถ้าเทียบกับพวกเราแกก็ไม่ได้อายุห่างจากเด็กที่มีชื่อยอนดูนั่นมากขนาดนั้นนี่นา แค่พูดเผื่ออะนะ แกไม่ได้ลองอยู่กับเด็กคนนั้นหน่อยเหรอ ไม่ใช่ว่าฉันหมายถึงว่าแกจำเป็นต้องอยู่กับเด็กนั่นไปตลอดหรืออะไรทองนั่นซักหน่อยนี่ แต่ยังไง ไหนๆทั้งสองคนก็คล้ายๆกัน ตอนที่พ่อมันตายมันก็ตัวคนเดียวเหมือนกัน แต่มันก็ยังเติบโตมาได้นี่นา ถ้าอะ ถ้าจะให้พูดว่ามีประสบการณ์มาก่อนแล้วมันกลายเป็นเด็กที่เข้มแข็งเลยนี่ และเราก็สนับสนุนโดยการส่งเงินให้มันได้นะ พอแกพูดมาปุ๊บฉันก็คิดว่าความคิดนั่นไม่เลวเลยทีเดียว ใช่เด็กคนนั้นจะต้องเข้ามาจูวันได้ดีแน่นอน ขอปฏิเสธ แกนี่มันจริงๆเลย อย่าโมโหใส่เด็กมันเลย ยุนโฮบอกว่านะ ว่าเขาจะเอาเด็กคนนั้นมาที่นี่ถ้าเด็กมาถึง ก็ค่อยว่ากันอีกทีเถอะ เด็กนั่นจะมาที่นี่เหรอ งั้นก็ขอตัวก่อนนะครับ พอดีผมยังมีบางอย่างที่ต้องทำ จะไปแล้วเหรอ เอ๊ะ ดูเหมือนยุนโฮจะมาถึงแล้วล่ะ ตายละสวรรค์โปรด นั่นเด็กที่ว่าเหรอเนี่ย อู้ ผมรีบมาเกินไปเลยยังไม่ได้ให้เธออาบน้ำเลยนะฮะ นั่งสิ ยอนดู ที่นั่งมีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมต้องนั่งข้างเราด้วยนะ นี่มันซวยชัดๆเลย แต่เอ๊ะ กลิ่นอะไรเนี่ย ใช่โทบัสโคไหมนะ เจ้านั่นไม่สูบบุหรี่นี่นา งั้นกลิ่นบุหรี่นี่ต้องติดมาจากชุดเด็กคนนี้ใส่อยู่แน่นอนเลย เขากล้าทำลงไปได้ยังไง ฮ่า ตัวสั่นอยู่นี่ เป็นเพราะเด็กคนนี้กำลังเศร้าที่พ่อตัวเองตายไปแล้วหรือไง ไม่เป็นไรนะยอนดู เอ๊ะ เฮ้ยตกใจหมดเลย เมื่อกี้เป็นอะไรไปวะ ฉันเกือบจะตะโกนเพราะเห็นหน้าเด็กเนี่ยนะ โชคยังดีที่หลังจากนั้น ตัวของเด็กคนนี้ก็ไม่ค่อยสั่นแล้ว เอาตรงๆเลยนะเว้ย ไอ้เด็กยอนดูนั่นน่ะก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรานี่นา ที่พูดมานั่นหมายถึงอะไรกันแน่ฟะ ฉันก็ไม่ได้อยากจะพูดหรอกนะ แต่ว่า ยอนดูน่ะไม่ได้มีสายเลือดเดียวกับดงซองเลยนะ นามสกุลของเด็กนั่นคือซอกับคิมนี่นา ไม่เห็นจะเกี่ยวกับเราเลย แล้วทำไมเราต้องมานั่งรับผิดชอบมันด้วยวะ แต่ยังไงมันก็ต้องมีจิตสำนึกที่ต้องรับผิดชอบด้วยแหละน่า งั้นนายก็เอาเด็กนั่นไปละกัน เฮ้ย ไม่ได้ดิ ฉันพูดไม่ได้หมายความว่างั้นสักหน่อย งั้นคิดว่าไงล่ะ ถ้าให้เด็กนั่นไปอยู่ที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า เห็นเขาว่ากันว่าหลายคนก็ทำแบบนั้นกับเด็กที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ นี่ทุกคนจะทุเรศมากไปแล้วนะครับ อะไร นี่คิดว่าอะไรแบบนั้นมันควรพูดต่อหน้าเด็กนักเหรอครับ พวกลุงควรที่จะคุยกันให้เรียบร้อยก่อนที่เด็กจะมาถึงสิครับ ชิ ไอ้พวกขยะเศษสวะเอ๊ย ไอ้นี่แม่เจ้าเด็กนั่นมันจะยังเล็ก มันก็สมควรต้องรู้ ถ้ารู้ก่อนมันก็ดีกว่าการที่เราเงียบๆ แล้วก็ส่งเด็กนั่นเข้าสถานรับเลี้ยงไปเฉยๆเลยไม่ใช่หรือไง เฮ้อ แล้วทำไมไม่พูดให้มันดีๆล่ะครับ นี่ไม่คิดถึงความรู้สึกของเด็กที่กำลังฟังอยู่หรือไงครับ ไอ้สวะ กล้าดียังไงมาตะคอกใส่ผู้ใหญ่แบบนะฮะ โทษทีครับแต่ ใช่สิ แกควรที่จะขอโทษ ขอโทษนะครับ แต่ยังไงพวกลุงก็ไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่เพียงคนเดียวที่อยู่แถวนี้ครับ ว่าไงนะไอ้เศษสวะเอ๊ย พอแล้วครับ พอแล้ว นี่คุณกำลังจะทำอะไรครับ ทุกคนที่นี่ก็ตระกูลเดียวกันนะครับ ไม่โว้ย ไอ้เด็กเศษสวะนั่น ใจเย็นๆก่อนเถอะ คิดว่าโกรธแบบนั้นแล้วจะมีอะไรดีขึ้นมาล่ะ ผมจะรับเด็กคนนี้ไปเอง อะไรนะ ถ้าผมรับเด็กคนนี้ไปคงไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมล่ะครับ และนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงติดแหง็กอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ อ่ะ จบแล้ว ขอ ถ้าหากใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้กันด้วยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่า อี พี หน้าจะมาเมื่อไหร่นะ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ